สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผม วันนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับผม ร้านบ่าวเบียร์เปลี่ยนไปนะครับผมวันนี้นะฮะ เพราะว่าไม่มีเต็นท์นะครับ วันนี้เต็นท์ อ่าแม่กับพ่อเอาเต็นท์ไปกางหายข้าวนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เลยให้แม่เอาเต็นท์ไปเบียร์ก็ เอาร่มมานะครับ วันนี้แปลกๆตา เป็นร่มนะฮะ แปลกตามากวันนี้ ก็กำลังทอดนะครับ จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แปลกตาดีครับพี่น้อง นะฮะต่อไปแล้วก็ต่อเป็นไม้ <laughs> อันนี้เวียทำสำรองไว้อยู่แล้วนะครับ พัดลมก็เย็นนะครับเป่าควันไปด้านหลังนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ วันนี้ร้านบ่าวเบียร์ กำลังทอดปีกบนนะครับ ปีกบนทอดทีละนิดครับทุกคน ตรงนี้สามชิ้นยี่สิบบาท ปีกบนแล้วก็ติดตามด้วยโครง โครงไก่ ตอนนี้โครงไก่สามสิบกิโลนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นน่องกำลังจะทอดนะครับน่อง โอ้ พัดลมเราเย็นมาก ก็จะมีนะครับโครงไก่ บรรยากาศด้านหน้าก็ ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็กำลังลงตลาดนะครับ กำลังลงตลาด ไวๆลงเดี๋ยวก็เริ่มทอดเรียบร้อยนะครับ ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม ข้างบน ก็มี เอฟ ซี ถามว่าเราจะใช้น้ำมันกี่ลิตรนะครับ สองกระทะนี้สิบแปดลิตรนะครับ แปดลิตร สองกระทะ นี่สีเริ่มได้แล้วนะครับ แป้ง แป้งที่เราตีมานะครับ มีไก่ ที่หมักมาเรียบร้อย หลายคนถามว่าแบบเบียร์ใช้แป้งอะไรทำไมถึงกรอบจังนี่นะพี่ก็ใช้แป้งธรรมดา แป้งผสมน้ำธรรมดานี่นะ แป้งแต่ก่อนใช้ อีกตาหนึ่งนะครับอันนี้เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ใช้แป้งตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่การดูแลนะครับน้ำมันต้องท่วมไก่นะครับ มันถึงจะแบบอ่ากรอบนะครับ น้ำมันต้องเยอะ ต้องท่วมไก่แล้วก็ทอดทีละน้อยๆนะทอดเยอะไม่ได้ ต้องให้พื้นที่สำหรับไก่ด้วยนะครับเห็นไหม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทอดไก่ต่อก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ